สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ พามาเที่ยวค่ะ ใจกลางกรุงสต๊อกโฮล์มเลยนะคะ บรรยากาศค่ะ ขณะนี้นะคะ อุณหภูมิไม่มากไม่น้อยค่ะ อุณหภูมินะคะ ติดบวกค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด องศาค่ะ บรรยากาศนะคะ มีพระอาทิตย์ทอแสงค่ะ ต้องสวมแว่นกันแดดนะคะ เพื่อถนอมสายตาค่ะ มานะคะ น้องนางพามาเที่ยวค่ะ วันนี้วันหยุดอากาศเย็นสบายสบายค่ะ ลมโกรกนะคะ ดูผู้คนค่ะ เดินไปเดินมาพากันจับจ่ายซื้อของนะคะ แล้วก็มีสินค้าลดราคาใส่ช่วงฤดูร้อนด้วยนะคะ มานะคะ ไปดูสินค้าลดราคาด้วยกันค่ะ วันนี้วันหยุดสบายสบายค่ะ มาเที่ยวในเมืองใจกลางกรุงสต๊อกโฮล์มดู มาดูรถลา มาดูการคมนาคมสะดวกสบายค่ะ วันหยุดเย็นสบายสบายค่ะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะ อย่าลืมสวมแว่นกันแดดนะคะ เพื่อถนอมสายตานะคะ อุณหภูมิน่ะไม่มากไม่น้อยนะคะ ติดบวกค่ะ ยี่สิบเอ็ด องศานะคะ มาแจกหัวใจรัวๆให้ทุกคนนะคะ และอย่าลืมแจกรอยยิ้มค่ะ เติมพลังบวกให้ซึ่งกันและกันน้องนางขอเติมพลังบวกให้ทุกคนด้วยนะคะ รักทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ มาค่ะ มาดูเหตุการณ์มีอะไรเกิดขึ้นค่ะตอนนี้ มีรถตำรวจด้วยนะคะ มีรถตำรวจค่ะ มาตรวจค่ะ มาตรวจดูความเรียบร้อยนะคะ มาค่ะ มาไปชมความเรียบร้อยด้วยกันกับน้องนางนะคะ พาไปชมค่ะ มาชมบรรยากาศค่ะ มาค่ะ แล้วจะมาเจอเพื่อน มาเจอพี่สาวอยู่ตรงโน้นนะคะ แล้วจะมาเจอคนไลฟ์สด มาเจอคนไลฟ์สด สวัสดีค่ะ คุณพี่สาว คุณพี่สาวก็สวยนะคะ ขอบคุณนะคะ มีแต่คนน่ารักนะคะ อะไร ว่าคนละ มันชื่ออะไรพี่สาวค่ะ เขาดูจะสวยมากเลย มันใจหมด